สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมก๊อฟ 54 นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมีรถเก๋งสุดหรูและสปอร์ตมาแนะนำท่านผู้ชมกันอีกแล้วนะครับ เราอยู่กับแบรนด์ BMW นะผม เราอยู่กับซีรีส์ห้านะครับ ทั้ง สอง คันนี้สีขาวทั้งคู่เลย แล้วก็เป็น สอง รุ่นย่อยด้วยนะครับผมเป็น ห้าสามศูนย์ อี โมเดล จี สามสิบ นะฮะ คันทางขวาผมเป็นรุ่น M Sport นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโล ราคาตอนป้ายแดงคันนี้อยู่ที่ สามล้านเก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม แต่ตอนนี้ราคาดีมากๆนะครับผมเหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับกับ M Sport ห้าสามศูนย์ อี คันนี้ และอีกคันหนึ่งนะผมเป็นรุ่นย่อย Luxury นะฮะ คันนี้เนี่ยเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับผม ตอนออกห้างป้ายแดงของเจ้ารุ่น Luxury อยู่ที่ สามล้านหกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตอนออกห้างป้ายแดงต่างกันอยู่ สามแสน บาท เดี๋ยวเรามาเจาะรายละเอียดกันว่าแตกต่างอะไรกันตรงไหนบ้าง แต่ณตอนนี้นะผมเจ้ารุ่น Luxury Line คันนี้นะครับ ราคาเขาอยู่เพียงแค่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ท่านใดที่กำลังหารถปลั๊กอินไฮบริดนะครับ เป็นรถที่ขับสนุกมาก ๆ แล้วก็ประหยัดน้ำมันมาก ๆ ด้วย ไม่ควรพลาดเลยนะครับผมเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เสียเวลานะผม เดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เจ้า Luxury Line ก่อนนะ เราจะได้รู้ว่าเออ Luxury มีอะไรและ M Sport มีอะไรบ้างนะครับผม เจ้า Luxury Line นะครับ การตกแต่งของเขาก็จะเน้นในแนวหรูหรานะครับผมดูพรีเมียมนะผมการตกแต่งพวกขอบกระจังขอบประตูอะไรพวกนี้ก็จะเป็นในส่วนของสีโครมนะฮะก็จะเป็นสีโครเมียมเงาเงาแบบนี้ กระจังหน้าแบบเปิดปิดได้นะครับผมมีทั้งในรุ่นย่อย Luxury และ M Sport ไฟหน้าอัจฉริยะนะผม Adaptive แอล อี ดี นะผมของ BMW นะฮะก็เป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี เต็มระบบแล้วมีระบบเปิดปิดอัตโนมัติไฟสูงอัตโนมัตินะครับในส่วนของกันชนด้านล่างนะครับก็จะมีในส่วน Park Sensor นะครับผมคันนี้มาพร้อมเซ็นเซอร์รอบคันเลยนะครับผมความปลอดภัยนี่คือหายห่วงเลยนะฮะแล้วก็ด้านล่างของเขานะครับผมก็จะมีในส่วนของไฟ แอล อี ดี ตรงนี้นะครับผมเพิ่มความโดดเด่นให้กับด้านหน้าของตัวรถแล้วก็ตกแต่งด้วยสีโครมนะฮะก็ดูเท่เลยนะผมอาจจะดูไม่สปอร์ตนะครับผมแต่เน้นความหรูหรานะครับผมนี่คือในส่วนของด้านหน้าสีสวยมากนะครับเป็นสีขาวที่สวยมากๆในส่วนของล้อล้อของเขาเนี่ยเป็นล้อ W Spoke นะครับผมนี่เป็นล้อลาย W Spoke นะครับขนาด สิบแปด นิ้วนะครับผมยางด้านหน้าด้านหลังไซส์เท่ากันนะครับผมก็ซีรีส์ที่ใส่อยู่นะตอนนี้คือ สอง สี่ ห้า สี่ ห้า สิบแปด นะครับผมก็จะหน้าหน้าด้านหลังนี่จะเป็นขนาดเดียวกันนะผมการบำรุงรักษาในส่วนของยางนี่ก็ไม่ต้องเปลี่ยนแบบด้านหน้าสเปคหนึ่งด้านหลังสเปคหนึ่งก็ลดตรงนี้ได้นะครับผมและส่วนยางเนี่ยเป็นยาง run flat นะผมที่สวมใส่อยู่เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะผมเป็นของ Pirelli นะฮะก็ปลอดภัยหายห่วงยางสภาพยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับผมด้านซ้ายก็จะมีในส่วนของช่องชาร์จไฟนะครับผมในส่วนตรงนี้นะเป็นช่องชาร์จไฟของเจ้ารถ BMW ห้าสามศูนย์ อี นะครับผมโดยสเปคการรองรับในการชาร์จเนี่ยคือถ้าคุณชาร์จด้วยระบบชาร์จแบบทั่วไปนะครับผม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลาอยู่ที่ สามจุด หนึ่งห้า ชั่วโมงหรือว่า สาม ชั่วโมง สิบห้า นาทีนะครับผมแต่ถ้าคุณใช้ wall box ที่มีกำลังไฟในการจ่ายไฟสู่ที่ สามจุดเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมงเนี่ยจะใช้เวลาอยู่ที่ สอง ชั่วโมง สิบห้า นาทีนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็สามารถชาร์จธรรมดาได้มันต่างกันแค่ชั่วโมงเดียวเท่านั้นเองเราก็ขับกลับบ้านไปชาร์จข้ามคืนก็เต็มแล้วนะครับผมก็ไม่ต้องไปติดตั้งอุปกรณ์ wall box หรือว่าถ้าเราไปตามห้างอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นกำลังไฟที่สูงขึ้นมาคือ สามจุดเจ็ดห้า กิโลวัตต์ชั่วโมงนั่นเองนะครับผมก็ใช้เวลา สอง ชั่วโมงกว่าๆนะครับในส่วนกระจกมองข้างนะครับไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับผมอ่าไม่มีกล้องนะกล้องด้านข้างไม่มีนะครับผมนี่แค่ไฟเลี้ยวเฉยๆแล้วก็พับเก็บไฟฟ้านะครับผมมือจับประตูมีในส่วนของกุญแจอัจฉริยะให้มาทั้ง สี่ บานเลยนะครับก็จะมีปุ่มแตะล็อกนะทั้ง สี่ บานเลยนะครับผมให้มาครบนะครับผมเฟรมกระจกเป็นสีโครมนะฮะเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับผมและสีด้านข้างก็ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยเฉี่ยวเลยนะครับผมด้านบนเสาอากาศ shark fin นะครับมีมาให้นะครับผมนี่แล้วก็โลโก้ e-drive นะครับติดอยู่ที่แก้มด้านซ้ายด้านขวานะครับผมนะในส่วนของด้านท้ายนะครับผมด้านท้ายของรถนี่ก็จะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับผมนี่เป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะฮะสวยงามมากๆนะครับมีกล้องมองหลังหนึ่งตัวมีกันชนที่มี park sensor นะครับนี่มี park sensor รอบคันเลยนะฮะแล้วก็ปลายท่อสแตนเลสนะครับเป็นปลายท่อคู่นะเห็นไหมเป็นปลายท่อคู่นะครับผมก็เพิ่มความสปอร์ตนะครับผมไปนิดหน่อยนะฮะแต่ว่าถ้าสปอร์ตจ๋าๆเลยเดี๋ยวต้องไปดู M Sport กันนะครับผมนะนี่คือภายนอกของเจ้ารุ่น Luxury นะครับผมเรามาดูรุ่น M กันบ้างนะครับเดี๋ยวตามไปดูรุ่น M กันนะฮะ เรามาต่อที่เจ้า M Sport นะครับผมเมื่อกี้เราดู Luxury ไปแล้วนะครับเราเห็นความหรูหราของเขาแล้วเรามาดูรุ่น M กันฮะในส่วนของรุ่น M Sport สำหรับ ห้าสามศูนย์ อี โมเดล จี สามสิบ นะครับผมการตกแต่งนะครับด้านหน้าคุณจะเห็นเลยว่ามันดิบมันดิบขึ้นมันเถื่อนขึ้นนะฮะเพราะว่าเขาใช้เป็นสีดำ High Gloss เป็นสีดำเงานะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระจังด้านหน้าตัวครอบไฟ แอล อี ดี ตรงนี้นะครับหรือว่าตัวเฟรมกระจกต่างๆเป็นสีดำ glossy ทั้งหมดนะครับผมนะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้ในรุ่น M Sport นะครับผมกระจังเปิดปิดได้เหมือนกันไฟหน้าอัตโนมัติเป็น Adaptive แอล อี ดี เหมือนกันนะครับผมในส่วนของระบบไฟหน้านะครับก็จะเป็นระบบเดียวกันทั้งหมดนะครับผมต่างกันที่กล้องนะครับคันนี้มีกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และภาพโคตรชัดเลยนะครับผมกันชนด้านหน้าเป็นดีไซน์ M นะผมเป็น M Aero นะฮะก็จะมีในส่วนของการดีไซน์ที่ดูสปอร์ตมากขึ้นมี Park Sensor เพิ่มเข้ามาก็จะมีความสวยงามมีความดิบเพิ่มเข้ามานะครับผมนะด้านข้างในส่วนของล้อนะครับเป็นล้อลาย double spoke นะครับผมก็จะเป็นก้านคู่แบบนี้นะครับผมซีรีส์ยางจะไม่เท่ากันนะครับผมในส่วนของรุ่น M นะครับผมเพิ่ม performance ของตัวรถนะครับผมในส่วนของยางด้านหน้านะครับผมสเปคที่ใส่คือ สอง สี่ ห้า สี่สิบ อาร์ สิบเก้า นะครับผมส่วนด้านหลังจะเป็น สอง เจ็ด ห้า สาม ห้า อาร์ สิบเก้า นะครับสเปคยางด้านหน้าด้านหลังก็จะไม่เท่ากันนะครับผมแต่ก็แลกมากับเรื่องของ performance ในการขับขี่ที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ในส่วนของปั๊มเบรกนะครับผมเป็นปั๊มเบรก M นี่ปั๊มเบรก M นะผมก็จะมีคาลิเปอร์เป็นสีน้ำเงินโลโก้ M นะครับผมล้อมีโลโก้ M แบบนี้นะครับผมบ่งบอกว่าคันนี้คือรุ่นท็อปสุดนะครับยางก็เป็นยาง run flat เหมือนกันนะครับผมเป็นปี สอง พันยี่สิบเอ็ด เหมือนกันนะครับ สภาพยางก็ใหม่ๆ สวยๆเลย ดูดีมากๆนะผม แต่สิ่งที่จะไม่เหมือนกับตัวที่เป็น ห้าสองศูนย์ ดี แล้วก็ตัวที่เป็นตัวที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะนะ ในรุ่น M ของเจ้า Plug-in เนี่ย ห้าสามศูนย์ อี เนี่ยจะไม่ได้ในส่วนของช่วงล่าง M นะ แต่สามารถที่จะปรับในส่วนของความหนืดช่วงล่างได้นะผม เพราะว่ากระบอกโช้คเขาปรับได้นะผม น้ำหนักตัวรถเขาจะหนักกว่ารุ่นที่เป็นเบนซินและดีเซลธรรมดานะครับผม อันนี้ก็บอกกล่าวให้ฟังนะฮะ นี่ด้านข้างนะเป็นสีดำ gloss หมดเลยเห็นไหมอ่าเนี่ยเฟรมกระจกต่างๆนะเป็นสีดำเงาทั้งหมดนะผมก็เพิ่มความสปอร์ตเข้าไปนะผมมีกล้องด้านข้างนะครับนี่พร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะผมกระจกพับข้างไฟฟ้าอยู่แล้ว มือจับมีในส่วนของระบบ keyless เหมือนกันนะครับผมและสิ่งที่ได้เพิ่มเติมเข้ามาอีกก็คือหลังคาสลูปนี่ในรุ่น M Sport คุณได้หลังคาสลูปไฟฟ้านะฮะดูสวยดูหรูหรามากๆเลยนะผมท่านใดที่ชอบความสปอร์ตและก็มีความหรูแบบนี้นะครับผมรุ่น M นี่ก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะครับผมมีในส่วนของเสาอากาศทรง shark fin นะฮะนี่นะแล้วก็สีด้านข้างก็สวยๆเลยนะครับด้านท้ายนะครับผมด้านท้ายก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยก็คือในส่วนของเปลือกกันชนด้านล่าง เปลือกกันชนของรุ่น M นี่ก็จะทำเป็นสีเทาแบบเงาแล้วก็ปลายท่อนะครับเป็นปลายท่อแบบทรงสี่เหลี่ยมคางหมูนะฮะก็เพิ่มความโดดเด่นให้กับด้านท้ายมี park sensor มีกล้องมองหลังนะผมมีให้ครบหมดเลยนะครับระบบแจ้งเตือนต่างๆ ก็มีมาให้แบบครบถ้วนสมบูรณ์นะครับก็ถือว่าโอเคเลยแล้วฝาท้ายสามารถที่จะเตะเปิดได้นะครับในรุ่น Luxury ทำไม่ได้นะครับในรุ่น M Sport เขาถึงจะมีนะผมในส่วนของการเตะเปิดนะพื้นที่การวางของก็มีให้เหลือเฟือนะผมวางของได้จุใจหายห่วงนะผมแล้วก็ไอตัวที่วางของตรงนี้ ก็สามารถที่จะวางพวกกระเป๋าเดินทาง วางถุงกอล์ฟต่างๆ วางได้ครบหมดนะครับผมดีมากๆนะครับแล้วเป็นฝาท้ายไฟฟ้าสามารถเตะปิดได้ด้วยนะครับ เตะปิดแบบนี้เห็นไหมสะดวกสบายเพิ่มเติมเข้ามานะผมในส่วนต่างที่ต่างกันอยู่ประมาณเกือบ สองแสน บาทนะครับสำหรับมือสองนะฮะนี่ก็คือภายนอกของทั้ง สอง คันนี้เราไปดูด้านในกันต่อนะครับผมว่าเจ้า Luxury และรุ่น M Sport เนี่ยแบบไหนจะตอบโจทย์ท่านผู้ชมมากกว่านะผมตามเลยครับ เรามาดูภายในนะผมของเจ้ารุ่น Luxury กันก่อนนะฮะในส่วนของภายในรุ่น Luxury นะครับผมการตกแต่งแน่นอนว่าตามชื่อรุ่นเขาเลยนะผมเน้นความหรูหราเน้นความพรีเมียมนะครับผมเน้นแบบเรียบหรูนะฮะในส่วนของพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยสามก้านนะครับผมแต่ว่าเป็นดีไซน์ที่ไม่ได้สปอร์ตอะไรมากนักนะครับผมหุ้มด้วยหนังนะครับมีในส่วนของ multifunction มีในส่วนของ Cruise Control ที่สามารถตั้ง limit ความเร็วได้นะครับผมในส่วนของไฟหน้าอย่างที่บอกไปก็คือไฟหน้าอัตโนมัติทั้งการเปิดปิดไฟสูง ทั้งการเปิดปิดไฟธรรมดานะครับผมก็จะมีให้อยู่ทางด้านขวานะครับผมเป็นระบบอัตโนมัติ หน้าปัดเรือนไมล์เป็นหน้าจอดิจิตอลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะผมไม่มีเข็มนะผมแต่การดีไซน์ของเขานะครับก็ยังคงเน้นเอกลักษณ์ของ BMW อยู่นะฮะก็คือทำเป็นเข็มกราฟิกขึ้นมานะครับผมก็ดูง่ายดีสามารถที่จะเปลี่ยนหน้าปัดตามโหมดการขับขี่ได้นะผมอย่างคุณชอบแบบสปอร์ตคุณเลือกสปอร์ตนะผมหน้าปัดเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงตามโหมดที่คุณเลือกด้วยนะผมตรงนี้ก็ถือว่าดีมากๆนะผมก็แสดงข้อมูลได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ แล้วก็หน้าจอตรงกลางเป็นระบบ iDrive นะครับผมซึ่งสามารถทำ Gesture Control ได้นะผมในส่วนของ Gesture เนี่ยเท่าที่ทราบมาก็จะมีอยู่หลายฟังก์ชันที่สามารถใช้งานได้อย่าง เพิ่มเสียงลดเสียง โดยสามารถที่จะใช้นิ้วนะผมในการปัดแกว่งเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะผมหรือว่าเวลาระดับเครื่องเราต้องการที่จะปิดพวก message การแจ้งเตือนต่างก็สามารถเอามือปัดปิดได้นะครับผมตรงนี้ก็สามารถศึกษาในคู่มือการใช้งานได้นะครับผมแล้วก็เป็นหน้าจอที่มีในส่วนของการระบบแจ้งเตือนต่างครบถ้วนมีระบบแผนที่นำทางนะครับผมมีในส่วนของ My Vehicle นะฮะก็ดูข้อมูลต่างๆนะครับผมหรือว่าจะดู Vehicle Status ดูข้อมูลความผิดปกติของตัวรถของยางของน้ำมันเครื่องความเสื่อมสภาพการแจ้งเตือนเข้าศูนย์ต่างๆนะผมสามารถที่จะเลือกดูได้นะผมนี่โอเคทั้งหมดนะผมคือระบบคือพร้อมใช้งานนะครับมีการตรวจเช็คสภาพมาให้รถครบหมดแล้วนะครับผมนี่ก็คือในส่วนของ Service History นะฮะนี่สามารถที่จะดูประวัติการเข้าศูนย์จากเจ้าของเดิมได้ด้วยนะคุณเห็นไหมนี่ตอนนี้วิ่งมา เก้าหมื่น กิโลนะฮะนี่ก็เช็คศูนย์ตลอดนะผมทุกระยะทางนะผมล่าสุดก็คือ แปดหมื่นสี่พัน นะครับนี่ก็คือในส่วนของระบบ iDrive ดีมากๆ รองรับ Apple CarPlay ด้วยนะอ่าลืมแจ้งไปนะครับผมท่านใดที่ใช้ iOS บอกเลยว่าสบายหายห่วงแน่นอนนะครับลงมาก็จะเป็นในส่วนของเครื่องปรับอากาศนะครับเป็นแบบ Dual Zone แยกอุณหภูมิซ้ายขวาแรงลมแยกซ้ายขวานะครับผมเป็น Dual Zone แบบ Full เลยนะเต็มออปชันเลยนะครับผมก็แรงลมแยกได้อุณหภูมิแยกได้ หน้าจอแสดงผลเป็นดิจิตอลสวยงามนะครับผมการตกแต่งตรงช่วงการปรับข้อมูลต่างๆ นี้ก็จะเป็นสีดำ glossy นะครับผมเป็นสีดำเงา แล้วก็ตกแต่งด้วยลายไม้นะครับผมพร้อมเดินขอบด้วยสแตนเลสนะฮะก็จะดูมีความพรีเมียมมีความหรูหรานะครับผมนี่ลายไม้นี่มาเต็มเลยนะในรุ่น Luxury นะครับเกียร์แปด speed Steptronic มีโหมดสปอร์ตมี manual mode นะครับผมมีระบบควบคุมนะนี่แผง controller ควบคุม iDrive เบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮนะครับโหมดการขับขี่ให้คุณเลือก สาม โหมด Eco Pro Comfort Sport นะครับผมก็สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้นะฮะแล้วก็มีในส่วนของ eDrive นะครับผมโหมด Hybrid คุณสามารถที่จะเลือกใช้งานได้มี Auto eDrive มี Max eDrive นะครับผมมีส่วนของการชาร์จนะผมชาร์จก็คือชาร์จเลยนะครับใช้เครื่องยนต์ในการชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่นั่นเองนะครับผมมี Park Sensor นะผมเปิดปิดใช้งานได้นะผมตรงนี้ก็ถือว่าโอเคเลยในส่วนของแผงคอนโซลด้านหน้า ในส่วนของเบาะการดีไซน์ของเขาก็ออกแบบมาให้เรานั่งแล้วสบายนะครับผมนั่งแล้วสบายไม่ได้กระชับอะไรมากมายนัก แต่ว่าตัวเบาะนี่ใหญ่ดีนะ ตัวเบาะใหญ่นั่งสบายเลย เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับผมปรับได้ละเอียดมากๆนะผมแล้วก็ในส่วนของคนขับ มีในส่วนของ memory จดจำให้ด้วย สอง ท่าน ท่านใดที่ใช้รถคันเดียวสามีภรรยาบอกเลยว่าสบายนะครับผมสามีมานั่งก็กดเลข หนึ่ง ภรรยามานั่งกดเลขสองนะครับผมอันนี้แล้วแต่ตั้งนะเออท่านใดที่ใช้รถคันเดียว สอง ท่านอย่างเงี้ยบอกเลยว่าสบายหายห่วงมาก เพราะว่าเขาจะเซตทั้งพวงมาลัยกระจกมองข้าง แล้วก็ตัวเบาะนะครับตรงนี้เขาจดจำทั้งหมดเลยเพราะพวงมาลัยปรับไฟฟ้าไงนะครับผมเขาก็จดจำทั้งหมดเลยนะฮะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับผมสำหรับ BMW ห้าสามศูนย์ อี นะครับผมและการตกแต่งในรุ่น Luxury ก็อย่างที่คุณเห็นนะครับผมเน้นความหรูหราและความหรูหรายังไม่หมดไม่ใช่มีแค่ด้านหน้าเท่านั้นนะครับผมเราไปดูด้านหลังนะตามไปเลยนะฮะ เรามาต่อที่นี่นะครับด้านหลังนะผมความหรูหราของรุ่น Luxury เนี่ยไม่ใช่มีแค่ด้านหน้าเท่านั้นนะครับผมคือด้านหลังด้วย ในส่วนของด้านหลังรุ่น Luxury คุณจะได้หน้าจอแยกซ้ายขวาแบบนี้นะครับผมนี่มีหน้าจอนะครับเป็นหน้าจอที่แสดงผลเหมือนด้านหน้าแหละนะครับผมคือระบบ iDrive แต่ว่าคุณสามารถที่จะเล่นแผ่น ดี วี ดี หรือว่าคอนเทนต์ต่างๆ แยกจากคอนคอนอ่าตัว control ด้านหน้าได้นะ คือคนขับเขาอยากจะเปิดแผนที่นำทาง หรือว่าอยากจะดูข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถต่างๆนะผมเขาก็เปิดไปได้ คนที่นั่งโดยสารด้านหลัง ก็สามารถที่จะดู entertainment ได้โดยที่ไม่ได้เกี่ยวกับด้านหน้าเลยนะผมเพราะว่าเขาแยกกันและที่สำคัญนะคุณสามารถที่จะใส่หูฟังแยกซ้ายขวาได้ จะมีช่องแจ็ค สามจุดห้า ให้ทั้งสองข้างนะผมซ้ายขวา ก็เอาไว้เสพความบันเทิงแบบว่าเป็นส่วนตัวนะครับผมเสียบหูฟังส่วนตัวฟังคนเดียวนะครับผมสะดวกสบายมีช่องใส่แผ่นแยกจากด้านหน้าอีกนะผมระบบแอร์นี่ก็จะเป็นการ sync จากด้านหน้านะครับผมก็สามารถที่จะปรับแรงลมอะไรพวกนี้ได้นะครับผมนี่ก็จะมีให้นะเนี่ยก็คือความหรูหราที่มีในรุ่น Luxury นะครับผมแล้วก็การนั่งโดยสารเนี่ยคุณดูนะ พื้นที่แบบเหลือเยอะมากสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า คุณดูหัวเข่าผมดิห่างกันตั้งเยอะนะครับพื้นที่ศีรษะก็มีเหลืออีกตั้งเยอะนะครับผมคือนั่งสบายแล้วเบาะตัวใหญ่อย่างที่บอกเบาะตัวใหญ่นะครับผมคนตัวใหญ่บอกเลยว่านั่งแล้วไม่อึดอัดนะครับนั่งแล้วสบายมีม่านบังแดดด้านข้างให้อีกเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมีม่านบังแดดไฟฟ้าด้านหลังให้อีกนะครับผมก็เป็นส่วนตัวมากๆเลยนะครับผมแล้วก็เครื่องเสียงลืมแจ้งอีกแล้วนะฮะคันนี้เนี่ยถึงจะไม่ใช่รุ่น M Sport แต่คุณได้เครื่องเสียง Harman Kardon ได้เครื่องเสียง Harman Kardon นะเป็นระบบเสียง surround รอบทิศทางคือเสียงเพราะมากนะครับผมนี่คือภายในในรุ่น Luxury นะฮะเดี๋ยวตามไปดู M Sport ต่อครับ เรามาต่อที่รุ่น M Sport นะครับผมหรือว่ารุ่นท็อปของ ห้าสามศูนย์ อี โมเดล จี สามสิบ นะครับผมภายในการตกแต่งนี่แน่นอนว่ามันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะผมในรุ่น M Sport ก็จะเน้นความดิบเถื่อน ความสปอร์ตนะครับผมแต่ความหรูหราก็จะหายไปค่อนข้างเยอะนะครับผมเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง เริ่มจากที่พวงมาลัยกันเลยนะฮะพวงมาลัยของรุ่น M Sport แน่นอนว่าได้พวงมาลัย M นะครับนี่มีโลโก้ M อยู่ทางด้านล่าง มีแผ่น Paddle Shift ซึ่งเป็น Paddle Shift ที่โคตรใหญ่เลยนะครับผมอยู่ทางด้านหลังนะฮะก็ไว้ shift เกียร์ได้นะครับผมแล้วก็ดีไซน์นี่ก็จะเป็นหุ้มหนังครับเราก็ต้องตกแต่งด้วยในส่วนของสีเทานะฮะซึ่งเป็นสแตนเลสนะครับผมเนี่ย สวยงามนะครับผมนี่มี cruise control เหมือนกันมี multifunction เหมือนกันนะครับผมเพิ่มเติมก็คือ Paddle Shift นั่นแหละนะระบบไฟหน้าคือแบบเดียวกันนะเป็นระบบอัตโนมัติ เปิดปิดอัตโนมัติไฟสูงอัตโนมัติมีให้เหมือนกันหมดนะครับผมและสิ่งที่ได้เพิ่มเติมเข้ามาอย่างแรกนะครับในส่วนของภายในก็คือในส่วนของ Head Up Display รุ่น Luxury จะไม่มีนะครับแต่ในรุ่น M Sport คุณจะได้ Head Up Display นะผมก็คือแสงสะท้อนกระจกนะครับผมบอกข้อมูลการขับขี่ต่างๆนะครับผมนี่ก็จะมีสะท้อนขึ้นกระจกนะครับทำให้ผู้ขับเนี่ยไม่ต้องละสายตาจากถนนมากนะผมเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่นะผมว่ารถคันนี้มันแรงอยู่แล้วนะนะแล้วก็หน้าปัดนะผมก็แบบเช่นเดียวกันก็คือเป็นหน้าจอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเป็นหน้าจอดิจิตอล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่ว่าทำเป็นดีไซน์ให้มันดูแบบเป็นเอกลักษณ์ของ บี เอ็ม เนาะเป็นเข็ม แต่ว่าเป็นภาพกราฟิกนะไม่ได้เป็นเข็มจริงๆนะครับผมก็ดูสวยดีนะในส่วนของเครื่องเล่นแบบเดียวกันนะครับเป็นเครื่องเล่นระบบ iDrive หน้าจอขนาดยาวนะครับขนาด สิบสอง จุดห้า นิ้วนะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ขนาดยาวนะผมสามารถใช้ Gesture Control ได้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของเครื่องเสียงลำโพงก็จะเป็นของ Harman Kardon เช่นเดียวกันนะครับผมเครื่องเสียงเพราะมากๆ แล้วก็ดีไซน์ในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะผมจากลายไม้นะครับก็จะเปลี่ยนเป็นลายสแตนเลส hexagon นะครับผมก็จะเป็นลายเนี่ยตะแกรงตะแกรงแบบนี้แล้วเป็นสแตนเลสตกแต่งมานะครับผมรวมถึงคอนโซลกลางด้วยนะครับก็จะดูมีความสปอร์ตขึ้นมานะครับผมดูไม่ได้แบบดูไม่ได้มีอายุมากนะผมวัยรุ่นจะชอบแบบนี้นะผมในส่วนของระบบแอร์แบบเดียวกันเลยนะผมเป็นแบบ Dual Zone แยกอุณหภูมิซ้ายขวาแรงลมแยกซ้ายขวานะครับผมปุ่ม controller อยู่ในตำแหน่งเดียวกันเบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮเกียร์แปด speed Steptronic นะครับมีส่วนของโหมด e-drive นะครับผมมีในส่วนของโหมดการขับขี่ที่คุณเลือกนะครับแล้วก็มี Park Sensor และสิ่งที่ได้เพิ่มเติมเข้ามาอีกอย่างหนึ่งก็คือกล้องรอบคันนะครับผมเพียงคุณกดตรงนี้กล้องรอบคันก็จะขึ้นมาทำงานทันทีนะครับนี่ แต่ถ้าคุณกดอย่างเดียวจะเป็นกล้องมองมองด้านหลังนะครับผมแต่ถ้าคุณใส่เกียร์ถอยนะแบบนี้ก็จะได้กล้องรอบคันแบบนี้นะครับผมซึ่งเขามีในส่วนของระบบ Parking Assist ให้ด้วยนะผม Parking Assist คืออะไรระบบถอยจอดเข้าซองอัตโนมัตินะผมซึ่งจะมีเฉพาะในรุ่น M Sport นะครับในรุ่น Luxury จะไม่มีนะครับผมตรงนี้ก็เป็นระบบความปลอดภัยที่ใส่เพิ่มเข้ามาในรุ่น M Sport นั่นเองนะครับผมก็จะประมาณนี้ในส่วนของเบาะนะครับผมดีไซน์ก็จะดูมีความสปอร์ตมากกว่านะครับผมตัวเบาะเนี่ยจะมีความโอบรัดกระชับลำตัวมากกว่านะครับผมดีไซน์จะดูสปอร์ตนะเห็นไหมเบาะมันจะมีปีกที่สูงขึ้นมานะครับผมทั้งตัวแผ่นรองหลังและแผ่นรองนั่งตรงนี้จะมีความสูงขึ้นมาดีไซน์ก็จะมีการตัดเย็บเดินลวดลายด้วยได้นะครับผมแล้วก็ที่รองขาก็สามารถปรับยืดหดได้นะครับผมตรงนี้ก็จะมีเพิ่มเติมเข้ามาในรุ่น M นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับเป็นอะไรที่ได้เพิ่มเติมเข้ามาในราคาส่วนต่างตอนป้ายแดงในสามแสนแต่ตอนนี้อยู่ประมาณเกือบ สองแสน บาทนะครับผมก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับผมแต่โดยรวมแล้วสวยน่าใช้นะผมนี่คือในส่วนของด้านหน้านะครับผมแล้วก็จะมีหลังคาสลูปอย่างที่บอกไปเป็นหลังคาสลูปไฟฟ้านะครับสามารถเปิดปิดได้แบบไฟฟ้าโดยที่ไม่ต้องใช้มือเลยทั้งม่านบังแดดทั้งกระจกนะครับผมก็เป็นความหรูหราที่เพิ่มเติมเข้ามานะแต่ด้านหลังเนี่ยมีความแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะว่าเป็นอย่างไรนะผมไปตามไปดูฮะ มาดูด้านหลังนะผมของรุ่น M Sport นะฮะอย่างแรกเลยที่หายไปก็คือหน้าจอไม่มีนะครับผมนะในรุ่น M เนี่ยคุณได้อะไรได้หลังคาสลูปได้กล้องรอบคันได้ระบบ Parking Assist นะฮะได้การตกแต่งที่มีความสปอร์ตได้ล้อแม็กที่มีขนาดใหญ่ขึ้น สิบเก้า นะครับผมแต่ว่าความสะดวกสบายอย่างที่บอกไปนะครับมันไม่มีนะมันมีแค่เฉพาะคนขับกับผู้นั่งโดยสารด้านหน้าแต่ด้านหลังเนี่ยคุณจะไม่มีจอไม่เหมือน Luxury นะครับ Luxury จะเน้นเรื่องของการนั่งโดยสารเป็นหลักนะครับแต่ในรุ่น M Sport จะเน้นเรื่องของการขับขี่เป็นหลักนะก็เป็นลุคที่ บี เอ็ม เขาวางเอาไว้ในแต่ละรุ่นย่อยของเขานะครับผมนี่ก็ต้องแลกกันไปนะหน้าจอไม่มีนะครับผมมีช่องแอร์เหมือนกันนะครับผมมี outlet สองช่องนะฮะแต่ไม่มีในส่วนของที่ใส่แผ่นหรือว่าหูฟังเพราะมันไม่มีหน้าจอไงนะครับผมก็โดนตัดออกไปนะฮะม่านบังแดดยังคงมีอยู่นะครับนี่มีให้นะครับผมทั้งด้านหน้าด้านข้างไม่ใช่ด้านหน้าสิมีทั้งด้านข้างและด้านหลังนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นระบบไฟฟ้า นะผมพื้นที่การนั่งก็เหมือนกันนะครับนี่กว้างขวางสะดวกสบายนะผมหลังคามีให้เหลือเยอะแยะไปหมดเลยนะครับผมเป็นไงสวยไหมนี่ก็คือภายในทั้งสองรุ่นย่อยนะผมความแตกต่างก็มีอยู่แล้วอยู่ที่คุณเลือกแล้วแหละว่าชอบแบบไหนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูสเปคเครื่องยนต์คร่าวๆกันก่อนนะครับผมแล้วค่อยไปทดลองขับกันครับ ขุมพลังของทั้งสองคันนี้ใช้แบบเดียวกันนะผมก็คือเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร Twin Power Turbo นะครับผมทั้งสองคันนี้นะผมบอกเลยว่าการขับขี่นี่ไม่ได้หนีกันมากเลยนะครับผมถึงเจ้า M Sport เนี่ยสเปคล้อและยางของเขาจะแตกต่างจากรุ่น Luxury นะครับผมแต่ว่าการขับขี่บอกเลยว่าสนุกสนานทั้งคู่นะครับผมแต่ว่าเจ้า M Sport จะสนุกสนานมากกว่าเพราะว่ามี Paddle Shift นั่นเองนะครับผมในส่วนของพละกำลังนะฮะเครื่องยนต์ของเจ้าทั้งสองคันนี้เนี่ยเครื่องยนต์อย่างเดียวนะครับให้พละกำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตรนะครับผมผสมกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะฮะให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสาม แรงม้าแรงบิดของมอเตอร์เนี่ยอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับผมโดยพละกำลังรวมทั้งสองอย่างทำงานร่วมกันเนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสอง แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะขับโดยใช้แบตเตอรี่อย่างเดียวได้นะผมในความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากโดยที่คุณสามารถขับด้วยโหมด อี วี อ่ะพูดตรงๆนะครับเหมือนรถไฟฟ้าเลยนะฮะขับด้วยโหมด อี วี ในระยะทางเนี่ยไม่เกิน สามสิบ กิโลเมตรนะผมโดยความเร็วที่เขาจำกัดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรโดยใช้มอเตอร์ไฟฟ้าอย่างเดียวนะตรงนี้ก็ถือว่าทำได้ดีแล้วนะครับผมก็เป็นกึ่งๆรถไฟฟ้าแล้วแหละนะครับผมแล้วก็ขุมพลังของเขาเนี่ย top speed นะครับโดนกดเอาไว้นะ top speed อยู่ที่ สองร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็อัตราการเร่งดีมากๆศูนย์ถึงร้อยใช้เวลาเพียงแค่ หกจุดสอง วินาทีเท่านั้น ตรงนี้ถือว่าเป็นรถเก๋งสปอร์ตซีดานที่มีความโหดอยู่เหมือนกันนะถึงจะมีแบบไฮบริดนะฮะเน้นประหยัดน้ำมันแต่เอาจริงนะขับโคตรสนุก เร่งโคตรดีเลยนะผมอยากให้ท่านผู้ชมได้มาลองจริงนะครับท่านใดที่สนใจนะบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนทั้งสองคันนี้ทีนี้เรามาดูโครงสร้างนะผมทั้งสองคันนี้นะครับโครงสร้างสวยอันนี้ผม confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าสวยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อตัวถังแน่นอนนะครับผมโดยเจ้ารุ่น M Sport เนี่ยนะเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะผมเลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลแต่สภาพโคตรสวยเช็คศูนย์ตลอดนะครับผมสามารถดูประวัติจากระบบ iDrive ได้นะครับคันนี้บอกเลยว่าใช้ดีขับสนุกมากๆนะผมกับอีกคันหนึ่งนะครับที่เป็นรุ่น Luxury คันนี้วิ่งมา เก้าหมื่น กิโลนะครับรถปี สองพันสิบแปด สวยไม่แพ้กันนะฮะสภาพเดิมเหมือนกันนะครับประวัติเข้าศูนย์มีครบหมดเหมือนกันนะครับผมก็สามารถที่จะตรวจเช็คจากระบบ iDrive ได้หรือว่าไปศูนย์บริการเช็คประวัติได้ย้อนหลังนะครับผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะโครงสร้างสวยสภาพสวยภายในแจ่มๆแบบนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันต่อว่าเป็นอย่างไรนะฮะว่าขับสนุกแค่ไหนตามเลยครับ เราก็มาลองขับนะผมเจ้า ห้าสามศูนย์ อี นะผมคันที่เราลองขับนี่ก็จะเป็นในส่วนของรุ่น M Sport นะครับผมเจ้า บี เอ็ม ห้าสามศูนย์ อี นะครับที่เป็นรุ่น M Sport เนี่ยก็มีการปรับในส่วนของการดีไซน์นะครับทั้งภายนอกภายในให้มันดิบเถื่อนมากขึ้น มีความสปอร์ตมากกว่ารุ่น Luxury นะผมแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะผมในเรื่องการขับขี่เนี่ยคือจะคล้ายๆกันนะครับจะไม่ได้หนีกันมาก เพราะว่าเขาใช้ในส่วนของเครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร ผสมกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะผมที่ให้พละกำลังรวมอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสอง แรงม้านะครับเพราะว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถยนต์ ปลั๊กอิน ไฮบริดนะการขับขี่ก็ต้องบอกว่าสนุกสนานมากนะครับผมเพราะว่าอัตราการเร่งศูนย์ถึงร้อยใช้เวลาเพียงแค่ หกจุดสอง วินาทีเท่านั้น ซึ่งถือว่าทำได้ดีนะครับและทำได้เร็วด้วยนะผมแล้วก็ยังมีในส่วนของโหมดการขับขี่ให้คุณได้เลือกขับนะครับผมทั้ง Eco ทั้ง Normal นะครับผมแล้วก็ในส่วนของ Sport Mode ตรงนี้ก็ช่วยเสริมในเรื่องของความสนุกสนานในการขับขี่ของรถยนต์คันนี้นะผมไม่ว่าจะเป็น Luxury หรือรุ่น M Sport ทั้งสองคันนี้ก็ขับสนุกเช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็ในส่วนของการขับขี่นะครับด้านนี้เนี่ยเป็นรถมือสองเนาะก็อายุอานามก็หลายปีแล้วนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะผมตอนนี้ก็ปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะก็ประมาณเกือบ สี่ ปีนะผมเกือบจะ สี่ ปีเต็ม การขับขี่ต้องบอกว่าทำได้ดีนะผมในเรื่องของช่วงล่าง เรื่องของการควบคุมพวงมาลัยต่างๆนะครับ ก็ทำได้แม่นยำนะครับผมนี่แล้วก็เป็นรถที่ขับดีนะครับผมเครื่องนิ่งๆนะครับผมระบบไฮบริดการส่งกำลังต่างก็ใช้งานได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับผมไม่มีในส่วนของการฟ้อง Error Code หรือว่าความผิดผิดปกตินะครับผมของระบบต่างๆนะครับแล้วในส่วนของการแจ้งเตือนลมยางนะผมคันนี้ก็ไม่มีแจ้งเตือนอะไรทั้งสิ้นนะผมประวัติการเข้าศูนย์คุณสามารถเช็คได้ในส่วนของระบบ iDrive เพราะว่าคันนี้มีการดูแลรักษาอย่างดีจากเจ้าของเดิมนะเปลี่ยนอะไหล่แท้ในศูนย์บริการตลอดนะครับผมต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่น่าสนใจมากๆในรุ่น M Sport นะครับผมราคาของเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับในส่วนของรุ่นที่เป็นรุ่น Luxury นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมก็ต่างกันตีกลมๆก็ประมาณ สองแสน บาทนะผมซึ่งถ้าเป็นในส่วนของป้ายแดงนะครับราคารุ่น Luxury และรุ่น M Sport จะต่างกันอยู่ สามแสน นะผมนั่นคือส่วนต่างของรุ่นย่อยนะครับแต่สำหรับมือสองนี่ก็ลดหย่อนลงมานะผมตอนนี้ก็ไม่ถึง สองแสน แล้วนะฮะก็อยู่ที่ท่านผู้ชมแล้วว่าจะเลือกแบบไหนครับผมเพราะว่ารุ่น Luxury ก็จะมีความหรูหรานะครับมีความสะดวกสบายทั้งผู้ขับขี่และผู้นั่งโดยสาร ส่วนรุ่น M Sport ก็จะเน้นเรื่องของความสปอร์ตความดิบเถื่อนนะครับผมแต่ว่าความหรูหราความสบายก็อาจจะสู้ตัว Luxury ไม่ได้นะครับผมตรงนี้ท่านผู้ชมก็จะเป็นผู้ตัดสินใจครับก็สำหรับการทดลองขับก็มีประมาณนี้นะผมเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเจ้า BMW ห้าสามศูนย์ อี Model G สามสิบ ทั้งสองคันนี้นะผมบอกเลยว่าสวยมากๆนะผมและการขับขี่นะครับที่ได้ไปทดลองขับมาคือขับเจ้าคันนี้นะรุ่น M Sport นะผมขับสนุกมากนะผมโดยเฉพาะรถที่เป็นรุ่น M นี่นะมันจะมี Paddle Shift อ่าพอมี Paddle Shift แล้วเนี่ยมันทำให้การขับขี่เนี่ยของเราเนี่ยนะมันมีอะไรให้เราเล่นนะครับผมและที่สำคัญเขามี Head Up Display เนาะมีแสงสะท้อนกระจกทำให้เราไม่ต้องละสายตามามองในส่วนของหน้าปัดมากนะครับก็เพิ่มความปลอดภัยกับผู้ขับขี่เพราะต้องใช้สมาธิอยู่กับถนนนั่นเองนะครับผมแต่ว่ารุ่น Luxury นี้ก็ไม่แพ้กันนะ Luxury นี้ก็ขับสนุกเหมือนกันเพียงแต่ว่ามันไม่มี Paddle Shift ให้คุณเล่นนะครับมันอาจจะมีในส่วนของฟังก์ชันบางอย่างที่ขาดหายไปนะครับผมตรงนี้ก็ลองตัดสินใจดูแต่เรื่องของความสะดวกสบายด้านหลังนี้เขาแบบมาเต็มเลยนะ M Sport สู้ไม่ได้เลยพุ่งตรงนะฮะ ถ้าคุณนั่งโดยสารด้านหลัง บอกเลยว่ารุ่น Luxury นี่น่าสนใจมากนะผม เพราะว่าราคานี่ก็ต่างกันอยู่นะครับผมประมาณแสนกว่าบาทนะครับผม โดยเจ้ารุ่น M Sport เนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท รถปี สองพันสิบเก้า นะฮะ วิ่งมา หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโล ประวัติเข้าศูนย์มีนะ เออ คันนี้นะหนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นเก้าพัน นะผมกับ Luxury นะครับผม คันนี้ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท วิ่งมา เก้าหมื่น กิโล รถปี สองพันสิบแปด นะครับผม เห็นไหมมันมีส่วนต่างกันอยู่นะผม คุณลองพิจารณาดูว่าออปชันนะครับรุ่น Luxury เนี่ยตอบโจทย์คุณหรือเปล่านะครับผมหรือว่าจะขยับมาเล่นรุ่น M Sport เลยเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับผมแต่ว่ามันก็ต้องขาดหายไปในส่วนของออปชันด้านหลังนะฮะตรงนี้ก็อยู่ที่ท่านผู้ชมแล้วว่าจะเลือกคันไหนนะผมแต่โดยรวมแล้วดีทั้งคู่นะครับผมก็ฝากไว้สองคันนะครับผมแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ